การสูญเสียในครั้งนั้น ทำให้ฉันเกิดอาการช๊อค และทิ้งน้องสาวของฉัน ให้ต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว เพื่อเรา
แน่ใจเหรอทำได้
หนูจำเป็นต้องใช้เงิน ให้หนูทำค่ะพี่
งั้นลองดูแล้วกัน
ทรายรู้นะว่านัทกำลังทำอะไรอยู่ นัทกำลังจะทำลายชีวิตตัวเองกับพี่เนมด้วยการขายยาบ้าๆแบบนี้เหรอ ตั้งใจจะทำอะไรกันแน่ หรือคิดแต่จะประชดชีวิตไปวันๆเท่านั้นนะฮะ
คนอย่างทรายจะไปรู้อะไร อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย คนที่มีความสุขดีชีวิตเพียบพร้อม มีคนคอยดูแลเอาใจใส่ก็ดีอยู่แล้วนี่ นัดรู้ว่าตัวเองอะกำลังทำอะไรอยู่ เลิกยุ่งกับพวกเราสักทีได้ปะ
ถ้ารู้ตัวจริงว่าทำอะไรอยู่ก็เลิกซะสิ พ่อแม่ของแกคงไม่อยากเห็นแกเป็นแบบนี้แน่
ไม่เป็นไร นั่นไม่ได้ทำให้ทรายพูดหรอกนะ เนมไม่เป็นไรนะ เลิกยุ่งกับนัทสักทีได้ไหมทราย ไปนะ
หมดทั้งห้องเลยหมด
ไป ไปดิไป ไปนะจ๊ะไป อะไรเนี่ยไปดิ ไปนะเจ็บนะโอ๊ย ไป เจ็บอะไรเนี่ยเข้ามาได้ไง
ถ้าฉันมีสติในตอนนั้น ฉันจะไม่ยอมให้นัท เลือกทางออกผิดๆ และตอนนี้ เราคงจะได้อยู่ด้วยกัน